จังหวัดอุบลราชธานีจัดพิธีวางพานพุ่มเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นายสฤษดิ์ วิฑูรย์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรเอกชนเหล่ากาชาดจังหวัดและภาคประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีร่วมพิธีวางพานพุ่มเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณ หอประชุมจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงมีต่อชาวไทยและประเทศชาตินั้นใหญ่หลวงมากพระองค์ทรงมีพระอุตสาหะวิริยะสูงในการทรงงานเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าตั้งแต่เหนือสุดจรดใต้สุดทรงจัดตั้งหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว เป็นหน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ไปในถิ่นทุรกันดารส่งรับเอาโครงการของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนไว้ในพระราชูปถัมภ์และส่งริเริ่มโครงการพัฒนาดอยตุงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวเขา
อัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานีครับ